ใครมีแผนไปเที่ยว Universal Studio Japan ต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ
Donkey Kong Country เป็นโซนใหม่ที่เพิ่มมาใน Super Nintendo World
เพิ่งเปิดเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ แค่เข้ามาถึงก็เหมือนหลุดมาอยู่ในเกมเลย มองเห็นวิหารทองคำสุดอลัง ใครอยากหา prop น่ารักน่ารักจัดกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือที่คาดผม Donkey Kong คือน่ารักมาก ส่วนเครื่องเล่นไฮไลท์ในโซนนี้นั่นคือ Mine Cart Madness รถไฟเหาะ feel ข้ามรางแบบใหม่ล่าสุด ไปช่วย Donkey Kong และ Diddy Kong ปกป้องกล้วยทองคำกันค่ะ นั่งรถไฟกระโดดข้ามช่องว่างคือสนุกมาก เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมแวะมาเล่นมินิเกม Rambi Jungle Conga ให้ตีกลองคองก้าตามจังหวะ ถ้าชนะแลมบิแรดตัวสีเทาที่เป็นเพื่อนของ Donkey Kong จะโผล่ออกมาด้วยค่ะเจอ
ใครอยาก
Donkey Kong อย่าลืมแวะไปบ้านของ Donkey Kong นะ เป็นแมสคอต Donkey Kong ตัวโต มารอใครทุกคนแวะมาถ่ายรูปกันได้ด้วยนะเล่นกันจนหิวแวะชมเมนูเด็ดได้ที่ร้าน Jungle Beat Shake ได้
เล่น จัง
มีเมนู signature ฮอทดอกกับ
เป็น
D-Day Crunch Sundae จะเป็นเหมือนกับสมูทตี้นมกล้วยที่มาพร้อมกับแก้วถังไม้ให้เราเก็บสะสมกลับบ้านได้ด้วยค่ะโซน
ให้ นอกจาก
Donkey Kong Country แล้วเป็นแฟนโดราเอมอนอย่าลืมไปชมโรงหนัง
ใคร
4D ในโซนฮอลลีวูดกันด้วยนะดูหนังสี่มิติเหมือนพา
ไป
warp ไปในโลกแห่งศิลปะเดินทางผจญภัยกับแก๊งโดราเอมอนกินก็น่ารักซื้อซาลาเปาซอสเนื้อโดราเอมอนมาด้วยไป
เข้า ออก ส่วนของ ตั้ง ใคร
Universal Studio Japan อย่าลืมแวะไปอัปเดตกันนะคะ